ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Stick War กันนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาสู้กับฝ่ายตรงข้ามกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ไปไป ปึ๋มเขาบอกให้ไปทำลายรูปปั้นก็เราก็จะไปทำลายอยู่แล้วนะคะ ช่วยที่กดทองเลยนะคะลำบากมากเลยศึกษาเหมือนกันนะคะ ไป จากนั้นก็ไป อืม อืม โอเคนะคะ ฝ่ายตรงข้ามเราก็ได้ตัวหนึ่งแล้วนะคะ เรายังไม่ได้สัก เราได้ประมาณสักหนึ่งสอง สาม สี่ อันนี้คือตัวที่สี่ เอิมเราควร กด นี่ไง ก็ว่า เอ๊ะ ไปตรงข้ามได้เงินเยอะจังเลย ถึงเวลารอ ขุดเร็วๆหน่อยได้ไหม โอเค เรายังไม่พร้อมอะไรกันเลยนะคะ ตัวเดียว ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป เข้าไป ขุดเข้าไป ขุดเข้าไป นี่แหละ อันนี้ด้วย อืม โอ้โห เขาบุกกันเลย โอ้ my god โอ้ my god เอาแล้ว เอาแล้ว บุกเลยได้ไหม บุกเลย นี่แหละ คือทางเลือกที่ดีที่สุด บุกมัน โอเค อันนี้บ้าง ไม่ได้แล้ว ทำแล้วเราไปเลยแล้วกัน ไม่รีรอ เร็วๆ กลับบ้าน กลับบ้าน โอ้ my god ตายแล้ว เข้าบ้านก่อน โอเค ช่างมันไปเลย ตายแล้ว มาเยอะเกินอ่ะ มันตายอนาถมากเลือดสีชมพูเลย ช่างมัน โอ้โห เสียดายจังเลย หนูไม่ยอมแพ้อยู่หรอก สู้อย่างนี้แหละ เอาคนบ้าง ธนูด้วย โอเค สู้ไปอย่างนี้แหละ โอเค ไป ไป มีแค่ตัวเดียวใช่ไหม สองตัวมาแล้ว อือหือ โอเค เหลือสิบบาท ใช่ไหม ใช่ ธนูแล้วก็อันนี้ โอเค ไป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  เราจะให้ยับให้เละอย่างกระดาษ เป็นที่มันโดนบี้บี้นะคะ เราจะไม่ยอมแพ้ อย่า อย่าให้ เออ นั่นแหละ เย้ เราชนะแล้วนะคะ ใช้เวลาไป สี่นาทีสองวินะคะ ดำเนินการต่อ แล้วเราก็ได้ เอิม ไอ้โล่ป้องกันนี่มานะคะ ไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ เราจะอัปเกรดยังไงดี เรามีตั้งสี่อันเนี่ย อัปเกรด อัพเข้าไป อัพอย่างนี้แหละ โอเค พร้อม ต่อไปคือที่อะไรไม่รู้นะคะ เราจะเล่นเป็นตาสุดท้ายแล้วกันนะคะ ตกลง เอาแล้วไง โอเค ตายแล้ว ตายแล้วทำไงดี ตายแล้ว เราเฝ้าดูไว้อย่างนี้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้เขากำลังปรึกษากันอยู่นะคะ เอิมดูไม่น่าคิดกันเลย นี่นี่ โอเค ดีตัวหนึ่งสองสามสี่ช่างเถอะนะคะ แล้วก็ต้องเอาธนูไปหลายตัวแล้วกันนะคะ อาเตือนนะคะ ถ้าพระอาทิตย์ตกแสดงว่าพวกฝั่งนั้นเริ่มแล้วนะคะ นี่เอาตัวพระเอกมาเลย พระอาทิตย์จะตกแล้วตายแล้ว โอเค เหมือนไม่มีตังค์นะ เขาจะบุกแล้วนะคะ แจ็คพอตแตก วันนี้กำลังปรึกษาเรื่องเอิมเราจะต่อสู้ไงดี เราไม่พร้อมแน่เลยเขาบุกกันแล้ว ตายแล้ว บุกเลยดิแหละ ตายแน่เลย ในตัวนี้นี่มันโหลดช้าจริงๆเลย มา มาดิ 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 โอเค ตายหมดยัง โอเค เราชนะแล้วนะคะ โอ้โห มาตั้งเยอะ แต่เรามีแค่ไม่กี่ตัว ก็ชนะได้นะคะ บอกไว้เลย เอ็มคำเตือนนะคะ อย่ากดอันนั้นเยอะจนเกินเกินไปนะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายแต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แต่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ